เข้มเข้าครัวก็ทำตามคำขอของน้องคนนี้นะ พี่บ่าวทำน้ำพริกของคนใต้ดูหน่อย ใต้เขาไม่ได้เรียกน้ำพริกนะน้องนะ เขาเรียกว่าน้ำชุบนะ แล้ววันนี้พี่เข้มก็ทำน้ำชุบโจรนะน้องนะ น้ำชุบโจร ไซถึงต้องเรียกน้ำชุบโจร แม่เฒ่าเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาโจรมันเข้าในป่า มันไม่ได้เอาครกกับสากเข้าไปนะ เพราะมันหนีตำรวจ มันมีแค่มีดนะน้องนะ น้ำชุบนี้ก็เช่นเดียวกันนะน้องนะ มันทำง่ายๆ แค่ใช้มีดนะน้องนะ แค่หั่น หั่น หั่น ซอยดีปลี ซอยหัวหอมหัวเทียมนะน้องนะ น้ำพริกที่มันง่ายๆ อันซอยทุกอย่างนะน้องนะ เราก็ซอยหัวหอมหัวเทียมนะน้องนะ ขั้นตอนก็ดูตามพี่เข้มเลยนะน้องนะ ซอยทุกอย่างแล้วก็เคยเอาน้ำตาลปี๊บแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำกุ้งที่เราเตรียมไว้นะน้อง แล้วก็ใส่กุ้ง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะน้องนะ แล้วก็บีบลงไปนะน้องนะ แล้วก็สุมๆ ใส่หัวหอมหัวเทียมพริกซอยที่เราใส่ลงไปนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะน้องนะ แล้วเราก็จัดจาน ผักให้ที่มีอยู่ในกรุงเทพนะน้องนะ ให้ลูกเขือลูกแคบใส่ลงไปนะน้องนะ อร่อยรับรองนะน้องนะ